วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าของของร้านหมูมังมีใช่ไหมครับ เป็นร้านที่ขายขายอะไรคะ
ขายไส้กรอกอีสานนะคะ ขายลูกชิ้นแล้วก็ขายหมูปิ้งค่ะ
แล้วก็พี่มีพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่ต้อหมูมั่งมีค่ะ
อ๋อพี่ต้อมใช่ไหมครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับพี่ต้อมมีร้านนี้กี่ปีนะครับ
พี่ต้อมมีร้านนี้สี่ปีแล้วค่ะ ปีนี้เข้าปีที่สี่เป็นโรงงานเนาะ
อ๋อ
factory ที่อังกฤษเนี่ยค่ะ
อ๋อใช่ไหมครับโอ้โหสี่ปีเนาะพี่ขายอะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ พี่เอ่อพี่ต้อขายไส้กรอก
ไส้กรอก
เอ่อลูกชิ้นแล้วก็หมูปิ้งนะคะแล้วก็ไส้อั่วด้วยค่ะ
ลูกชิ้น แล้วก็ เมนูที่ร้านนี้เมนูอะไรเป็นเมนูอร่อยที่สุดนะครับ
เอ่อไส้อั่วที่เป็นขึ้นชื่อที่สุดนะคะแล้วก็อีไส้กรอกอีสานค่ะ
อ๋อ ไส้อั่วแล้วก็ไส้กรอกอีสานแล้วก็ไส้ไส้อั่วไส้กรอกอีสานได้กินกับข้าวเหนียวไหมครับ
ค่ะ the best กินกับข้าวเหนียวค่ะเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อเลยค่ะ
อ๋อใช่ไหมครับ อ๋อพี่อยู่ที่อังกฤษกี่ปีแล้วครับ
พี่อยู่อังกฤษเจ็ดปีแล้วค่ะ
อ๋อเจ็ดปีเก่งมากแล้วก็มาจากจังหวัดอะไรครับ
ค่ะ มาจากจังหวัดชลบุรีค่ะ
อ๋อชลบุรีอ๋อมีมันมีทะเลสวยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้เก่งมากครับขอบคุณมากนะ